อ้าวปิดประตูให้อัตโนมัติเหรอปิดล็อกเกอร์ให้อัตโนมัติโคตรเจ๋งอะ โอ้นั่นพ่อหรือเปล่า น่า <laughs> จะพ่อแหละเพราะว่าเห็นปกเกมอะเอารูปชายคนนี้ขึ้นแล้วชื่อเกมก็ชื่อ อ๋อ shit นึกว่าจะมาเปิดแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กันกับเกมที่มีชื่อว่า Father The Truth นะครับ ก็คือความจริงของคุณพ่อ ซึ่งดูจากปกเกมก็น่าจะรู้กันนะครับว่า เป็นเกมสดใสเฮฮาปาร์ตี้ <laughs> คุณพ่อ ก็เรื่องย่อมีอยู่ว่าคุณพ่อเนี่ย ออกไปซื้อชุด <laughs> ชุดโกโกวาโอเคอย่าเริ่มเกมละติดเล่นเหรอ อ๋อเอาเรื่องนี้เนี่ย เฮ้ย ผมจะตกใจเสียง จุดจุดจุด โอ้โห เฮ้ยทำไม โอ้ผมปรับ sensitive เมาส์ได้ไหมเนี่ย ผมปรับ sensitive เมาส์ไม่ได้ <laughs> ผมปรับ sensitive เมาส์ไม่ได้จริงๆนะเฮ้ยเดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะผมขอเช็คก่อน เออเออ เออปรับไม่ได้จริงๆ <laughs> ไม่มีที่ปรับเลย หยิบกุญแจหยิบไม่ได้เอ๊ะหยิบไงวะ E อ่ะอ๋อโอเค เฮ้ยเด็กน้อย ฉันและแม่เนี่ยกำลังจะ ฉันและแม่มีเรื่องที่ต้องออกไปจัดการในคืนนี้น่ะ มีอาหารอยู่ในห้องครัวแล้วก็ทีวีซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ดูแลสุขภาพด้วยล่ะ จากคุณพ่อ Backspace โอ้ยกว่าจะได้กดแต่ละอันนี้มันยุ่งยากจริงๆ Option Room เอ๊ะดูซิมีอะไรกดได้บ้าง ประตู unlock แล้ว โอ้ย What the hell บ้าอะไรวะเนี่ย ฉันไม่จำเป็นต้องกลับเข้าไป ห้องพ่อกับแม่น่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องเข้าไป แล้วอันนี้ห้องอะไรไม่จำเป็นวะ <laughs> มาแล้วลูกจ๋า ไม่มีอะไรเลย กดชิปวิ่งไม่ได้ หรือเปล่าวะ กดชิปวิ่งได้มั้ง ผมดูความแตกต่างไม่ได้ ผมขอเวลาแป๊บนึงนะ อันนี้คือเดินปกติใช่ไหม อันนี้คือวิ่ง โอเค กดชิปวิ่งได้ แต่มันวิ่งเพิ่มช้านิดเดียว เพิ่มขึ้นเร็วนิดเดียว มีผู้ชายสองคน ได้ออกข่าวว่าหายตัวไปในวันนี้ ทั้งสองคนนั้น อยู่ระหว่างการสืบสวน เหมือนจะมีการฆาตกรรมเกิดแกละเหมือนจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับ ตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจและปิดพื้นที่นั้นไว้ อันนี้เป็นข่าวสำหรับวันนี้ Daily News ผมอาจจะแปลได้ไม่หมดนะ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรมาก อ่านได้แต่คำเกรียนๆปั่นๆ <laughs> แล้วผมจะแปลให้เข้าใจเอาเองแล้วกัน เอ้ยผมจะแปลแบบนิดเดียวแต่ให้ทุกคนเข้าใจเอาด้วยตัวเองนะครับ จะแปลแบบเป็นแนวทางให้ สรุปไป ฉันยังไม่อยากออกจากบ้าน อ๋อนึกว่าแอบได้หรือแอบได้วะ อ๋อแอบไม่ได้ ถ้าแอบได้นี่ ผมมันหวั่นใจเลยนะ หรือแอบได้วะ อันนี้คือเรียกบั๊กแล้วใช่ไหม มีเครื่องซักผ้าด้วย โอ้ gosh เกม โอ้ หิวเลย Jesus Christ โอ้ย พระเจ้าช่วย กลิ่นเหมือนกับ อ้าว อ่านไม่ทัน <laughs> เอาเป็นว่ากลิ่นเหม็นเน่าแล้วกันนะครับ ไม่ เราไม่เปิดประตูเปิดไว้สิ แล้วเราต้องไปตรงไหนอ่ะ อันนี้คือ ห้องตู้เย็น มีอาหารในห้องครัวใช่ไหม มันไม่มี objective บอกด้วยว่าเราต้องทำอะไร จะเดินดูวนๆรอบๆ เรากินข้าวได้ไหม ทีวีซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย มันดูโทรมจังวะ ล็อกเกอร์ใครปิดไว้ล่ะ ฮะ เปิดไว้สิ อ้าว what กุญแจเหรอ บางทีฉันอาจจะใช้มันได้นะ ใช่ แต่ห้องอะไรหรือว่า อุ้ย เสียงของผู้หญิง เสียงออกมาจากโรงรถ ใช่ไหม ใช่ไหม ผมตกใจอ่ะ ผมสะดุ้งอ่ะ ประตูล็อก บางทีอาจจะมีทางอื่นที่ไปที่โรงรถได้นะ กาเลตมันคือโรงรถใช่ไหมวะ ขอให้ใช่แล้วกัน หรืออาจจะถังขยะ <laughs> อะไรกาเบจ ห้องพ่อและแม่ไม่ต้องไป ห้องฉันเองไม่ต้องไป แล้วเราจะไปโรงรถยังไง ผมจะเรียกไว้โรงรถ ผมจะเรียกว่าโรงรถไว้ก่อนจนกว่าจะรู้ความจริงว่ามันใช่ไหม <laughs> ผมเองก็หลงหลงลืมลืม แล้วเราจะไปยังไงกันล่ะ นี่ไง มันมีแต่ประตูนี้ที่จะไปได้ แต่มันบอกว่าบางทีอาจจะมีทางอื่น ผ้าม่านเหรอ เราบุกหน้าต่างไปได้ไหม ทางอื่นเหรอ ห้องเราเข้าได้ยังวะ งั้นมีแต่ทางนี้ละ มีพวกกำแพงข้างบนไหม ช่องลมช่องแอร์เงี้ย มีแต่ห้องพ่อกับแม่ละ ไม่ต้องการที่จะเข้าไปข้างใน เออไม่เข้าก็ไม่เข้าวะ โอ้ อุ้ย ผมตาฝาดไหมอะ ดูหน้าต่างดิ เฮ้ยตอนแรกมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือว่ามันเป็น อยู่แล้ววะ ชิแม่งโคตรหลอนเลย ประตูล็อกเอาเรามีกุญแจนี่ เชื่อ หลับตา โอ้โหมันเป็นแค่เงาไอ้เว้ยเอ้ยผมกลัวจะตายชิบหายแล้วเนี่ย อะไรอะ โอ้ shit Jesus Christ อ่าฮะผีช่องแอร์คนเล่น gmod เขามีประสบการณ์ เฮ้ยผมหลอนว่ะไอ้เหี้ยขนลุกแล้วเนี่ย นี่ไงถึงโรงรถแล้ว เสียงผู้หญิงงั้นเหรอ <gasps> อย่าเข้าไป เออ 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 เอาอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูศพก่อนแม่ โอ้พระเจ้าทำไมกัน แม่ แม่ โอ้ shit แล้วเราทำอะไรไม่ได้นอกจากเปิดประตูแล้วก็เปิดสวิตช์ลอง เปิดสวิตช์ก่อนดีกว่า ฉันได้ยินบางอย่างมาจากห้องใต้ดินน่ะ อย่าเข้าไป แล้วอย่างไรประตูได้ปลดล็อกแล้วปลดล็อกจากสวิตช์แน่อ๋อหรือว่าห้องกุญแจนั่นวะ โอ้ย ที่นี่มันที่ไหนกัน แอบได้ไหมแอบได้ไหมแอบได้ไหม โอ้ย holy shit ผมต้องแอบเหรอเนี่ย ขอซ้อมก่อน ฮึบ ทำไมแอบมันเอียงวะอ๋อ มันบั๊กจากที่ผมแบบอันนี้ไง ผมรีบเกิน กลืนน้ำลาย ไม่อยากจะขัดใจตัวเองเลยจริงๆ ที่มันชอบเธอน่ะ ไม่ชอบเธอมันคงเป็นไปไม่ได้ ใจมันคิดไปไกลยากที่จะเดินกลับแล้วโอ้ my god นี่มันอะไรกัน Shit here we go again อะไรอะ They fail พวกเขาล้มเหลว พวกเขาล้มเหลวพวกเขาทำผิดพลาดพวกเขาล้มเหลว なんてこれはすごいねมีหัวคนด้วย เพนตาแกรมเหมือนกับในหนังเลยอุ้ยน่าขนลุกชะมัดเลยอ่ะ โอ้ยชิตแล้วผมทำไงต่อเนี่ย แล้วผมจะตายไหมเนี่ยผมมาอยู่ตรงนี้น่ะ มันเป็นห้องทางตรงด้วยดิ เราต้องไปไหนต่อวะ ไปไหนต่อ ช่วยบอกผมที ช่วยบอกผมทีเฮ้ยเก็บขวานได้ไหมสับหัวสักทีดิ เก็บขวานไม่ได้ใช่ไหม interact ศพได้ โอ้พระเจ้า พวกเด็กๆเขารู้กัน เขาไม่สามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้ เขาต้องตาย เสียงนั้น เสียงที่พวกเขาไม่สามารถหยุดมันได้ ตาย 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 ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เธอทำให้ฉันรำคาญงั้นเหรอ <laughs> ใช่ไหม เออ เธอต้องตาย น่าจะแปลว่ารำคาญมั้ง ผมไม่อยากออกไป translate อะ รำคาญกระวนกระวายสักอย่าง ทุกคนไป translate เอาก็ได้คำสั้นๆ แต่ผม ก็กระวนกระวายเหมือนกันนะ <laughs> ตอนนี้ โทรเรียกตำรวจดิ เอาโทรได้เว้ย 911 ผมต้องการความช่วยเหลือ ได้โปรด ฮัลโหล สายถูกตัด โอ้ my god เขากลับมาแล้ว ฉันต้อง แอบ เอ้า ปิดประตูให้อัตโนมัติเหรอ ปิดล็อกเกอร์ให้อัตโนมัติ โคตรเจ๋งอะ โอ้ นั่นพ่อหรือเปล่า น่า <laughs> จะพ่อแหละ เพราะว่าเห็นปกเกมอะ เอารูปชายคนนี้ขึ้น แล้วชื่อเกมก็ชื่อ อ๋อ shit นึกว่าจะมาเปิดแล้ว ผมบอกได้ยังอะ แต่ ตอนนี้มันจะ ไม่เสี่ยงเกินไปหรอครับ แอบได้ไหม โอเค แอบได้แต่ตู้กลางเหมือนเดิมนะ โทรได้อีกไหมเนี่ย เก็บขวานมาดิ สับคอพ่อเลยเนี่ย ถ้าเราวิ่งเขาจะได้ยินเสียงเราไหมนะ เฮ้ย ผมไม่ได้ตกใจ ใครตกใจวะ เสียงพ่อร้องนะ คิดว่า โอเค ตรงนี้เหมือนเดิมนะ พ่อโดนซาตานฆ่า โอ้ พ่อ โอ้ my goodness แล้วก็แบบนี้เลย แล้วเกมจะตัดเด้งไหมนะ เด้งออกจบอะ เกมสร้างโดยโดโรไบต์ ขอบคุณ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็มิวสิกจาก ผมจะขอตีความเกมนี้ก่อน รู้สึกเหมือนว่าคุณพ่อจะ บูชาซาตานไหม ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นห้องลับที่มีแค่พ่อที่รู้ แล้วก็ เหมือนมันมีจดหมายที่แบบว่า ไม่ใช่จดหมายดิกระดาษที่บอกว่า ฆ่า ต้องฆ่าพวกเด็ก พวกอะไรอะ ฆ่าเมียตัวเองอะ คือ แม่ของเราอะ คิดว่าเกมน่าจะเป็นแบบนั้นนะเนื้อเรื่องของเกมอะ โอเคก็จบไปสำหรับเกม ความจริงของคุณพ่อรู้สึกยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ <laughs> เมื่อผมไม่รู้ว่ามันจะ เป็นเกมที่ คนเขาจะมองไงสำหรับผมผมก็ว่า ก็หลอนดีนะว่าผมเป็นคนเล่นไงแต่ผมไม่รู้นะในมุมมองของคนดูว่าเกมพี่มันเกรียนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ